ผมว่าสิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เป็น miracle มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียวไงมันเป็นเรื่องที่เราต้อง recognize แล้วก็ tribute กลับไปให้กับประชาชนคนไทยที่เขาต้องส่งเสียงที่ต้องการมาเปลี่ยนแปลงเนาะมันเป็นเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหน้าที่มีเลือกตั้งจากทุกคนไทยจากทั่วประเทศ 90 กว่าประเทศถ้าผมจำไม่ผิด ลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงแม้ว่าจะใช้เวลาน้อย ถึงแม้ว่าเว็บไซต์กกตจะล่มภายใน 2 อาทิตย์ที่ให้ลงทะเบียนกันเนี่ยก็ยังมาใช้กันถล่มทลาย เพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมเลยว่ามันสามารถที่จะส่ง ripple หรือว่าส่งคลื่นไปให้ทั่วโลกกลับมาสนใจในประเทศไทยได้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยยังรู้สึกว่า เขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่าเฮ้ยมันก็มีการเมืองแบบนี้มีความเป็นพลเมืองมี citizenship แบบนี้ ก็หวังว่าประเทศไทยที่เป็นอันดับ2ของอาเซียนไม่ได้เป็นประเทศเล็กเลยนะครับถือว่าเป็น middle power ได้เลยทีเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ตั้งแกนขึ้นมาใหม่ ร่วมพลังกับผู้นำในอาเซียน รวมกัน 600 กว่าล้านคนก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งที่พูดมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจที่ไหนก็ต้องฟังเราด้วยเช่นเดียวกัน ก็คิดว่าเป็นในเรื่องแบบนั้นที่เป็น Miracle of Thailand ในปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกว่า 76% สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่register มา100,000ไปโหวตอยู่ 90,000 กว่าเนี่ย 86-87% ของ voting turnout ของคนที่ออกมาจากเมืองไทยเป็นเวลานานเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ จริงๆ ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับ พี่น้องคนไทยทุกคนรวมถึงoverseas Thai ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศต่างบ้านเมืองที่ยังไม่ลืมประเทศไทยด้วยครับ
และคำถามสุดท้ายนะคะก็คือว่า คือ การที่คุณทิมมางานครั้งนี้มันก็ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงเวลาที่เส้นทางการเมืองของคุณทิมก็ดูเหมือนว่าจะถูก pause ไประยะหนึ่ง แล้วรางวัลเนี้ยเขาก็มีเป็นคำนิยามนะว่าเป็นการให้กับผู้นำคนที่มีความเป็นผู้นำที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงมีอิทธิพลต่ออนาคตคุณทิมคิดว่ามันคุณทิมจะสามารถทำอะไรในอนาคตได้อีกนะคะแล้วก็อยากผลักดันอะไรเป็นพิเศษในเมื่อตอนนี้สถานะทางการเมืองมันถูก pause อยู่
ผมคิดว่าไอ้ตอนนี้สถานการณ์คำถามเมื่อกี้มันก็เป็น either or เหมือนกันนะ ถ้าเกิดจริงๆไม่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะไม่มีเวลามารับก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่นอกจากเดินสายในต่างจังหวัดในแต่ละพื้นที่เพราะว่าต้องทำงานต่อเนอะเขาก็ ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจผมมา อย่างน้อยผมก็คิดว่าผมมีความชอบธรรม คือเขาว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันแบ่งมาได้จากภาวะผู้นำเพราะมีความชอบธรรมหรือเพราะมี authority มันมีอำนาจถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอำนาจเนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนให้มาเยอะใช่ไหมครับก็ต้องทำงานให้สมกับที่เขาเสียเวลาไปลงคะแนนให้เรามาในต่างจังหวัด แล้วก็รวมถึงต่างประเทศตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคำถาม part ที่2ก็คือว่าสิ่งที่จะทำได้ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกว่าเป็น ผู้แทนราษฎรที่ถึงแม้ว่าจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็สามารถที่จะพูดแทน ราษฎรได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นราษฎรที่อยู่นิวยอร์กแล้วมีปัญหาเรื่องทำการต่อพาสปอร์ตได้ไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของผม ที่จะพูดแทนเขาได้ ถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะทำงานในสภาได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถโหวตที่จะกฎหมายได้ แต่ก็หยุดความเป็น นักการเมืองของผมไม่ได้ ก็ยังต้องใช้เวลานั้นใช้ legitimacy ที่ตัวเองมีอยู่ ถึงแม้ว่า authority จะถูก pause ไป แต่ legitimacy ไม่มีใครมา pause ได้ ยกเว้นว่าตัวผมจะทำด้วยตัวเอง หรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องกับที่เคยสัญญาให้ไว้กับประชาชนนั่นแหละ ถึงจะหมดความชอบธรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็